สวัสดีครับกินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้ครับมาถึงวัดประดู่ฉิมพีกันทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะไปตามหาของ rare item ของหลวงปู่โต๊ะมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูกันด้วยนะครับขอกระซิบบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ดูแลด้านวัตถุมงคลของที่นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเรื่องของขลังของดีของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม กินเที่ยวพาไปเฮงครับวันนี้ครับพ่อลูกเล่งหงจะแนะนำอีกหนึ่งสิ่งที่คุณมาที่วัดประดู่ฉิมพีนั่นก็คือจุดที่เอาไว้บูชาวัตถุมงคลของวัดแห่งนี้ครับ
ครับผม
และวันนี้เราได้รับเกียรติจากเฮียเม้งนะครับ สวัสดีครับเฮียเม้ง
สวัสดีครับเฮียเม้งครับสวัสดีครัับ
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
ที่นี่มี rare item อะไรบ้างที่แบบหายากที่สุดก็ต้องมาหาที่นี่
ดังที่สุดเท่าที่ ทุกคนทราบเลยก็พระปิดตาแต่จริงๆไม่ใช่เพียงมีแต่ปิดตาอย่างเดียว
พระปิดตา ครับผม
มีหลากหลายทั้งหมดมีเป็นร้อยพิมพ์เลย
ครับ แนะนำเลยครับพี่มีอะไรบ้างครับผม
เหรียญแรกเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
เหรียญเดือนอินเดีย
ครับ
นะครับปี 2519 เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับสร้างจำนวนน้อยมาก250
ครับผม
องค์
ต้องบอกก่อนว่าของแบบนี้มันเป็นความเชื่อของคนหลายๆคนที่เขาซื้อเก็บกันมานะ
คือความศรัทธา
ใช่เรา
ต่อไปเป็นจัมโบ้2เนื้อเกสรนะครับ
ครับผม
อันนี้สร้างตอนปี 2521 ถึง 2523 ก็คือ สมัยก่อนเขาจะเรียกปิดตา3ไตรมาสสร้างประมาณ 3,000 องค์
อ๋อ
ในโลกนี้มี
3,000 องค์
3,000 องค์
ครับ
อีกหนึ่งองค์ครับ
อีกองค์หนึ่งครับ
ครับอันนี้แนะนำก็จะเป็นปิดตาเงินล้าน
เงินล้าน
เงินล้าน
ก็จะเป็นรุ่นที่ทางวัดเนี่ยมีเงินล้านครั้งแรก
อ่า
ก็เลยเป็นที่มา
อ๋อ
รุ่น 1 ล้าน
ของชื่อเงินล้าน
ปิดตา เงินล้าน
สร้างขึ้นพ.ศ. 2521 รุ่นนี้สร้างประมาณ 4,000 องค์
โอ้
4,000 องค์ทั่วโลกมี
ว้าว
4,000 องค์
ครับผม ผมลืมโชว์ไปอีกหนึ่งเหรียญอันที่ห้อยอยู่
คืออะไรฮะ อ๋ออันนี้
คืออะไรครับ
อันนี้เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เลย
โอ
รุ่น้แรกเลยเหรอครับ
2510 เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
เนื้อนวะกะไหลทอง
อ๋อ
นวกาไหลทอง
นาวากาไหลทอง
เรียกว่าชื่อรุ่นอะไรครับ
รุ่นแรกเลยรุ่นหนึ่งเลยครับ
รุ่นหนึ่งเลยของหลวงปู่สร้างมาเลยนะ
ใช่ครับ
แต่นิกรู้บอกว่าคนที่จะสะสมพระเครื่องเนี่ยเขาจะต้องมีหนังสือรวบรวมพระทุกรุ่น
ครับอะ
นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่เลยอันนี้เขาเรียกว่าหนังสือประติมากรรมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ
นี่มีหมดเลย
ก็คือทั้งหมดเลย
ใช่รวบรวม
ว้าว
ทั้งหมดแล้วก็แปล3ภาษาทั้งเล่มนะครับ
นอกจากนั้นเฮียเม้งสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่
นี่
อยากจะเช่าแบบสบายกระเป๋ามีไหมครับ
มีครับ ถ้าเป็นปิดตารุ่นตอนนี้ที่ยังจับต้องได้แล้วก็ถือว่าถูกที่สุดของวัดประดู่ฉิมพี
ครับ
ครับ
ก็จะแนะนำปิดตายันดวงเล็ก
โอ้เป็นองค์นี้ ยันดงเล็ก
ยันดวงเลย
ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นรูปแบบเหมือนจัมโบ้
ครับ
แต่ว่าย่อส่วนมา รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่นิยมตอนนี้นะครับก็108 ปี จะมีทั้งจัมโบ้แล้วก็มีปลดหนี้ด้วย
อ๋
ครับโอ้
นะครับ
อครับผมมีสองแบบเลย
ก็ราคาจับต้องได้ รองลงมาก็จะเป็น111 ปี
111 ปี
111 ปีอ๋อหลังจากนั้นอีก3
ครับ
ปีสร้างอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ 2541 นะครับ ก็เช่นเดียวกันจัมโบ้และปลดหนี้อันนี้คือรุ่นที่แนะนำอันนี้ก็จะเป็นรุ่นฮิตของวัยรุ่นนะตอนนี้ก็คือชื่อรุ่นก็คือรุ่นมหาเสน่ห์
โอ้
มหาเสน่
อุ๊ย
ห์
สำหรับคนที่ปัจจัยน้อยก็ใช้
นี่
จัดอันนี้ได้
รุ่นนี้ก่อนเพราะว่ามีมวลสารเก่าของหลวงปู่อยู่ในนี้
เชื่อได้เลยว่าคุณต้องมาให้ได้สุดท้ายนี่คือ
ครับ อ๋ออันนี้ลูกอมปลดหนี้
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นผงที่เหลือจากการปั๊มพระนะครับ
เป็นมวลสาร
มาปั้นเป็นลูกอม
ครบถ้วนนะครับท่านผู้ชมครับรู้จักเฮียเม้งตัวจริงแล้วนะมาเช่าวัตถุมงคลที่นี่รับรองได้ว่าสบายใจได้แน่นอนนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียเม้งมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับเฮียเม้งครับ
มากคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ
ปัจจุบันวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะเป็นที่นิยม